สุวัฒนาพันเตคุณแตงค่ะคุณแตงมีทั้งผื่นแพ้เป็นผื่นแพ้เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ไมเกรนไมเกรนแล้วก็มีไวรัสตับอักเสบบีบมีแผลช้ำใช่ฮะอันไหนรุนแรงและน่ากลัวที่สุดสําหรับคุณแตงครับไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบไม่ได้ไปหาหมอไม่ไม่ไม่ไปหาหมออ่าฮะไม่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นอะไรก็ไม่อยากรู้ก็ไม่อยากรู้ด้วยก็เลยใช้ชีวิตแบบอ๋อมันเป็นได้ก็หายได้ แล้วหมอบอกว่าคุณอย่านอนดึกห้ามนอนดึกห้ามกินของทอดมันอะไรอะไรพวกนั้นดิฉันจัดหมดเลยห้ามนอนดึกห้ามออกกําลังกายหนักห้ามทานของทอดของมันห้ามดื่มสุราค่ะทําหมดเลยทํแต่สุราอะไรไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้ดื่มแต่นอนดึกนอนดึกทานของมันของทอดหมดเลยทานทุกอย่างเลยอยาเยอะทานหมด เพราะว่าเพราะว่าเป็นใช่ฮะใช่จัดยากินเองด้วยฮะอ๋อขอยาอะไรบ้างแล้วยาเยอะดีไหมฮะไม่ได้หายเลยคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมก่อนน่ะไอ้ต่ำลงเป็นตอนที่ตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้เป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นไมเกรนมันเป็นมาหมดน่มาพร้อมกันหมดเลยออาการเหล่านั้นน่ะคือมันมาพร้อมกันหมกันพร้อมกันเลยค่ะคราวนี้ถ้าเกิดเป็นเป็น ภูมิแพ้ถ้าเป็นภูมิแพ้มันจะมี<ก>อาการก็จะมียาชนิดหนึ่งเออมันจะเป็นอย่างเงภูมิแพ้ของฉันก็คือมันจะเป็นผื่นคันเขาเรียกภูมิแพ้ป่ะเป็นผื่นคันผื่นคัน,พน,นแพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้าลมพัดมาตุ่มขึ้นตาแพ้อ,อาหารแพ้อากาศแพ้ถั่วลิสงแพ้ทุกอย่างเลยอะแพ้กุ้งอาหารทะเลของดองของหมักของดองแพ้หมด คือทั้งเข้าปากและโดนผิวหนังแพ้หมดเลยอันนี้เป็นผื่นภูมิแพ้ไหมฮะท่านก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้นะฮะแล้วแก้ด้วยวิธีอะไรฮะทานยาแล้วแผลที่หน้าอกนี่มันรุนแรงยังไงครับอ๋อกเกิดจากดิฉันไปสอยดอกแคร์จะมาทำต้มจิ้ม,มน้ำพริกอะคะอืมอืมอ่าแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปแล้วจังหวะมันลื่นตกมาแล้วอกซ้ายอะตรงหัวใจพอดีเลยคะ่ะ กระแทกกับไม้ที่เสียบกับต้นกระถางต้นไม้อะค่ะออไม่เข้าหนังเหนียวค่ะยังไม่ถึงคาดก็เลยไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์ค่ะเป็นเลือดเอเขาเรียกว่าเลือดข้างข้างในอกอะฮะแต่หมอไม่ได้เจาะเลือดออกให้ก็ <c oughs> เป็นแผลช้ำๆเป็นแผลช้ำค่ะเ <c oughs> จ็บไหมฮะโอ้เจ็บมากเจ็บมากๆแล้วก็ยังเจ็บอยู่ตลอดเจ็บอยู่ตลอดค่ะ ม่หลังจากแต่แต่หลังจากนี้ไอ้ตั้งตั้งแต่บิมแล้วก็ไม่เป็นไรนะนะฮะก่อนจะบิมยังเจ็บอยู่ใช่ใช่ค่ะแสดงว่าไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้ผ่าไม่ไม,ไ,ไม่ได้ผ่าอะไรให้ใหเขาไม่กล้าเขาบอกมันโดนตรงหัวใจอย่างี้ฮะ <c oughs> เขาก็เลยไม่กล้าเจาะเลือดออกมาให้อ่ะเขาให้ถ่ายทานยาให้พาราอุย้ยบอกได้ใช่ไหมคะพาราพารากับยากแก้เสพแสดงว่ากระแทกอย่างรุนแรงใช่ใช่แต่ว่ามันไม่เข้า แต่ว่าไึงคุณหมอไม่ได้ผ่าตัดล้างสารคือเลือดถ้ามันตกข้างในมันไม่ได้ช้ำอยู่เฉพาะบริเวณกิวบหนังหรือกล้ามเนื้อถ้ามันตกข้างในเนี่ยมันก็จะเกาะตัวเป็นริมอยู่แล้วนะฮะถ้าริ่มมันเล็กแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนอวัยวะใดใด ต่อไปมันก็จะถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาจัดการเองมันก็จะค่อยๆหายไปฮะอ๋อมันจะสลายเหมือนบางคนที่เลือดออกในสมองอ่ะถ้าน้อยเดียวเขาก็จะไม่ผ่าตัดนะมันจะจะหายไปเองโดยระบบภูิคุ้มกันของร่างกายร่างกายมันก็จะปรับคขับของมันเองแล้วแล้วแต่แต่แต่มันมันมันมีผลเสียตรงว่าพอเรากินยาฆ่าเชื้อยาแก้เซ็บที่หมอให้มาน่ะจากโรงพยาบาลดิฉันแพ้แพ้ยาตัวนั้น แพ้มันก็เกิดเป็นเฟะขึ้นมามีน้ําเหลืองก็ติดเชื้อติดเชื้อแล้วก็แพ้ไอ้คือมันแพ้ไอ้เขาเรียกอะไรพาสเตอร์แปะเยื่อเยื่อกระดาษหรืออะไรสักอย่างก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยเน้ําเหลือง,อ,งอ,ออกอไปกันใหญ่เลยคะ่ะก็เป็นแพลเวอวะ,วะเลยอรว,วะเลยคะ่ะกขหัดใหญ่ไหมฮะแพ้แพ้เนี่ยมันนิดเดียวแต่ว่าไอ้เขาเรียกตุ่มแล้วก็น้ําเหลืองน้ําหนองอะไรเนี่ยรอยตุ่มแพ้เยอะรอบอกเลยค่ะโอ้ เลยก็เลยพอไปหาหมอเนี่ยหมอเขาเขาก็ตีว่าคุณเป็นภูมิแพ้ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะมันเกิดจากตรงที่เราตกต้นไม้มาซึ่งภูมิแพ้ก็น่าจะเป็นอยู่แล้วแพ้เนี่ยเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้เนื่องจากแพ้ง่ายอ่ะนะคะ,ะแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันไปก่อให้เกิดอาการที่จะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนี่ออกมาต่อต้านนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลามคือหมอก็ไม่ได้ใช้ถูกแล้วล่ะครับว่าเป็นภูมิแพ้แต่ว่ามันเกิดจากการติดเชื้อด้วยแล้วก็ทําผิวหนังเราเนี่ยสร้างปฏิกิริยาขึ้นนะครับอ่าแล้วพี่สาวบอกใช่ไหมฮะพี่สาวเขาบอกว่านี่ลองมากินบิมสิบิมก็เลยก็เลยงงตอนแรกอะไรบิมเบิมไม่รู้จักาฉันินยาฉันกินยาฉันมาตลอดใช่ค่ะถูกไหมฮะใช่ค่ะ คือไม่เคยไม่เคยเคยทานอาหารเสริมมาก่อนไหมฮะไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบทานยาอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ชอบทานทานอาหารเสริมใช่แต่กินยากินยาหมอจะกินยาหมอที่ตัวเองสั่งเองด้วยเออเอาสิเอออ่ะเสร็จแล้วคุณคุณนาดแนะนําว่ายังไงบอกว่าลองมาลองมาอะไรนะโอเปเรชั่นบิมสีสีเขียวเนี่ยดีนะอ่าฮะให้ฟรีฟีก็เมินไม่เอา อ๋อตอนแรกยังไม่ยังไม่อยากรับค่ะยังไม่อยากรับก็จดจดจ้องจ้องอยู่เหมือนกันนะฮะเอามาตั้งไว้เหมือนกันแล้วก็มองมันจะช่วยได้จริงหรอก็นั่งมองมันคงไม่ช่วยหรอฮะผมก็เห็นหลายคนนะเอาไปตั้งไว้แล้วก็นั่งมองมันอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยจริงๆริงฮะเพราะว่าเราเราคิดว่าขนาดยาหมอเองฉันทานยังไม่หายใช่อันนี้มันจะหายเหรออนหลังเขาอคือตอนหลังเนี่ยเขากลัวว่าจะเป็นมะเร็งเขาก็บอกว่า พี่สงสัยไม่ค่อยดีแล้วล่ะจะเป็นมะเร็งเราบอกอ่ะงั้นเอาสีเขียวไปกินเราบอกเอาไปบอกเอาเอาไปกินเลยคือพอขู่ว่าจะเป็นมะเร็งซะหน่อยเลยอ่าหน้ากลัวพอดีหลานสาวก็พาไปหาหมอเหมือนกันหาหมอ,อโรงพยาบาลเขาก็ให้ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เขาก็ทานไปปรากฏว่ามันยุบก็เกิดปฏิหารเอามาเลยอเอามาเลยอ ลองกับตัวเองค่ะใช่แล้วเห็นผลเห็นผลเริ่มต้นทานยังไงฮะตอนแรกเริ่มต้นพี่เขาก็ให้เริ่มต้นที่ถ้าเป็นในตรงนี้นะคะตรงอกอ่ะชั้นทานหกถึงเก้าเม็ดแคปซูลสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยอยากให้หายเร็วๆค่ะอยากให้หายเร็วๆอ่ะฮะแล้วเป็นยังไงบ้างกี่วันก็สักอาทิตย์หนึ่งนะเร็วมากเลยค่ะอืมเร็วๆมากคือน่าจะเป็นการใกล้เคียงกันไหมฮะจังครับจากจากผื่นจากภูมิแพ้ ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะเราจะสันนิษฐานว่าเป็นจากภูมิแพ้ได้ไหมฮะก็ภูมิแพ้นั่นแหละคะ่ะคือภูมิแพ้เนี่ยอย่างของคุณนานี่มาเกิดขึ้นตอนอายุ45แล้วใช่ไหมฮะคือภูมิแพ้เนี่ยมันไม่ได้เลือกอายุมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็พี่ก็เป็นน้องก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะเอออย่เสริมนิดนึงคือดิฉันทานน้ำมังคุดมาก่อนด้วย ปูนนพื้นมามสักสามกล่องได้ทาน,น้ำมะคุดมาก่อนแล้วถึงจะเป็นสีเขียว<ร>เนี่ยค่ะก็คือดื่มน้ำมาก่อนใช,ใช่ใช่ฮะ,ฮะเ,เลยเลย,เลยคิดว่าที่มันหายเร็วนี้เป็นเพราะน้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นอย่างนั้นไหมฮะอาจารย์ครับครับระหว่างใช้สีเขียวใช้น้ำมะคุดควบกันป่ะคะใช่ค่ะโอเคครับก็ร่วมด้วยช่วยกันเร็วมากนะครับเร็วมากทีนี้เรามาดูว่าทําไมเป็นอย่างนั้นเราพูดถึง เปิดพันธุ์ของเราก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะฮะครับสร้างภูมิคุ้มกันแล้วไปสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าเสือ่ขึ้นในร่างกายหรือภาวะไม่ปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับเราเราดูเมื่อกี้เราพูดถึงอาการภูมิแพ้ก่อนของคุณนาดก็เหมือนกันนะของของคุณชูลักน์ณะก็เหมือนกันคุณแตงก็เหมือนกันก็ T.S.2 มากไปครับนะครับเพราะนั้นก็เราเราก็สร้าง T.S.1 แล้วก็ T.Regulator ์ข้นมาแล้วก็ไปกด T.S.2 นะครับ ตัวทีไรโครเตอร์ ator, มันก็กดอาการภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับพราอาการภูมิแพ้มันหายไปรวดเร็วจากแคปซูลสีเขียวของเราง่ายนะฮะก็เห็นกราฟอย่างนี้ครับทีเอสหนึ่งที่เพิ่มขึ้นทีไรโูรเตอร์ที่เพิ่มขึ้นจากการกินแคปซูลนะครับมันก็ไปกดทีเอสสองนะราะาอาการทั้งหลายแหล่มันก็หายไปทีนี้เมื่อกี้นี้อาการอักเสบอ,อักเสบเอ,อ,อาการอักเสบก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าทีเอสสองมันมากไปนั่นแหละนะครับ ทีนี้ในขณะที่เราลดอาการภูมิแพ้ก็ลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจาก T S สองที่มากไปด้วยเพราะทั้งสองอาการมันก็หายไปพร้อมกันทีนี้ข่าวนี้เรามาใช้น้ำมังคุดควบด้วยน้ำมังคุดมันก็ลด T S หนึ่งที่มากเกินไป T S สองที่มากเกินไป T S สิบเจ็ดที่มากเกินไปแล้วมันก็ไปเพิ่มทีเรกูเลเตอร์เพราะจากการที่มันลดทั้ง T h หนึ่ง T S สอง T S สิบเจ็ดนี่นะแล้วมันไปลดที่สําคัญคือไปลด T S สองนะครับ มันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแคปซูลเพื่อเราเรารู้ว่าดีขึ้นเมื่อไหร่ครับประมาณสอาทิตย์่ะประมาณสอาทิตย์เมื่อกี้บอกสผมนึกว่า3เดือนนะผมผมจะต้องอ๋อไม่ฮะคือที่ผมเรียนถาม3เดือนเพราะผมกําลังจะจูงเข้าอีกอาการหนึ่งอ๋อครับคือไวรัสตับเสบชนิดบีเห็นบอกว่าทานต่อเนื่องไปที่ว่านี่คือสเดือนใช่ค่ะแล้วไปตรวจเลือดไปตรวจเลือดที่สามโรงพยาบาล สามโรงพยาบาลเพื่ออะไรฮะเพื่อที่เขาบอกว่าเวลาจะไปตรวจเอ่อเพื่อให้แน่ใจฮะว่าเราเป็นจริงหรือเปล่าเพื่อให้แน่ใจของผลการตรวจผลการตรวจก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทั้งสามโรงพยาบาลฮะโรงพยาบาลที่หนึ่งไม่มีแห่งแรกไปตรวจไม่เป็นต้องบอกชื่อไหมฮะไม่เป็นไรครับไม่ต้องบอกก็ได้ฮะไม่มีไม่มีไวรัสตับบีไม่มีเชื้อไวรัสตับเสพชนิดบีใช่ไม่มีแห่งแรกไม่มีอ้าวแห่งที่สองไปอีก เขาก็บอกว่าไม่มีคุณอยากให้มีเหรอเออสองไม่มีก็น่าจะเชื่อแล้วนะไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่ออีกเขาบอกต้องสามเชื่อคนยากนะฮะเนี่ยเออเสร็จแล้วไปที่สามโรงพยาบาลรัฐบาลครับไม่มีแล้วดิฉันตรวจเอทเพิ่มไปเลยอฮะเพื่อความมั่นใจมั่นใจ เพราะว่าตอนที่เป็นเพวกภูมิแพ้เนี่ยที่เป็นจุดแดงๆอะมีเขาบอกว่าอาการอย่างก็เป็นเอดเนะเพอาอความมั่นใจตรวจไปเลยตรวจไปเลยนะเนะขาขอแสดงความยินดีด้วยไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแต่อันไหนแพ้ก็อย่าไปลองนะฮะดูถ้าทางจะยากนะมีบ้างเล็กน้อยกนโดนยากนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแตงครับคุณน้าครับ